นะครับ อย่าลืมถอดตัวครอบเลนส์ออกเสมอนะครับนะฮะเวลาที่มอเตอร์หรือว่าตัว gimbal ทำงานเนี่ยถ้าเกิดใส่ไว้นานๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปรั้งนะครับทำให้มอเตอร์ไหม้ได้นะ อันนี้ต้องระวังจริงๆนะครับ
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels. Some people want to kill their sorrows.
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันหน่อยนะครับ เจ้าตัว Mavic Mini นะครับ ก็ของ ดี เจ ไอ นะครับ ก็เขาก็จะให้มาแบบนี้เลยนะ อุปกรณ์คือเวลาที่เพื่อนๆไปเที่ยวเนี่ยเพื่อนๆยกกระเป๋าใบนี้ไปจบเลยนะครับ เป็นชุด combo นะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้สะดวกนะครับ แล้วก็ตัวค่อนข้างเล็กมากนะครับ แล้วก็ตัวภายในนะครับ เราจะมีฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพกอะไรไปบ้างครับ ตัวนี้เป็นเซ็ต combo นะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มีให้มาทั้งหมด สาม ก้อนนะครับ เป็นแพ็คแพ็คแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะเช็คแบตเตอรี่เราก็กด หนึ่ง ครั้งนะครับนะฮะ ตัวนี้ผมชาร์จมาเต็มทุกก้อนแล้วนะครับ เวลาที่เราจะชาร์จเราเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบไฟบ้านนะครับ มันก็จะชาร์จให้ทั้งหมดทีเดียวเลย สาม ก้อนนะครับ ทีนี้ผมมี trick นิดนึงนะครับ ตรงนี้มัน สาม ก้อนใช่ไหมครับ เวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ย ผมเขียนเมจิกไว้ เพื่อที่จะให้เรารู้ว่า อ๋อ เราดึงก้อนที่หนึ่งไปใช้นะ เวลาที่มันวางคู่กันเนี่ย เดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าอันไหนเป็นก้อนหนึ่ง อันไหนเป็นก้อนสองนะครับ แล้วก็ก้อนสามนะ เวลาใช้งานก็สะดวก เราก็ดึงกันมาหนึ่งหมด แล้วก็มาเสียบ สองหมดแล้วก็มาเสียบนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องไปจำว่า เอ๊ะ อันไหนอันหนึ่งว่า เดี๋ยวจะสลับกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวแบตเตอรี่นะ แล้วก็การดึงก็คือเพื่อนๆกดลงไปหนึ่งนิดนึงนะครับ แล้วดึงตรงออกมาเลยนะครับ ตัวนี้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ เขาก็จะมีขั้วแบตสำหรับชาร์จอยู่ตรงนี้นะฮะ แบบนี้นะ เจ้าตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ แพ็คแบตเตอรี่สามก้อนนะครับ ในกล่องนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ตัวนี้ จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะครับ นะ ตัวนี้จะเป็น สายชาร์จนะครับ ก็คือเป็นสายที่ผมบอกนั่นเองนะฮะ ตัวนั้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็อุปกรณ์ ตัวนี้เขาจะมีมาให้ตั้งแต่เริ่มชุดเริ่มต้นเลยนะ ชุด combo ก็จะมีมาให้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนต่อไปเรามาดูเป็นรีโมทนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็คือเป็นรีโมทนะเวลาเราจะใช้งานเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกทีตอนประกอบนะ ตอนนี้เราเช็คอุปกรณ์หน่อยนะครับ ก็จะมีรีโมทคอนโทรลมาให้นะครับ แบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเสาอากาศด้านบนนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็จะมีช่องด้านล่างเพื่อจะเสียบนะครับ เจ้าตัวมือถือเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตัวที่สามตัวสุดท้ายจะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะฮะ นะฮะ ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวเครื่อง นะฮะ นี่ก็จะมียางกันนะครับมียางกันแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเลนส์อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับก็จะมีตัวครอบเลนส์ด้วยนะครับเวลาที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยนะครับอย่าลืมถอดตัวครอบเลนส์ออกเสมอนะครับนะฮะเวลาที่มอเตอร์หรือว่าตัว gimbal ทำงานเนี่ยถ้าเกิดใส่ไว้นานๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปรั้งนะครับทำให้มอเตอร์ไหม้ได้นะอันนี้ต้องระวังจริงๆนะครับตัวนี้ต้องถอดเสมอนะครับเวลาใช้งานนะครับโอเคนะฮะเจ้าตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหน้าด้านหลังนะครับนะฮะแล้วก็ตัวใส่แบตเตอรี่จะอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้นะครับก็คือดึงขึ้นแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบนะครับสำหรับใส่ micro เอส ดี card นะครับเพิ่มความจำนะฮะก็เพื่อนๆก็เลือกซื้อเอาตัวแรงๆหน่อยก็ได้นะครับนานๆซื้อทีก็ซื้อจัดเต็มไปเลยแล้วก็ตัวนี้เขาจะมีสำหรับชาร์จแบตถ้าในกรณีที่เรามีแบตก้อนเดียวนะครับก็คือเป็นชุดชุดเริ่มต้นนะครับนะก็จะมีแบตก้อนเดียวก็จะเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับนะฮะก็จะมีแบตนั้นหนึ่งก้อนนะครับโอเคนะฮะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับขั้นตอนการใช้งานนะสำหรับอุปกรณ์จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นบินกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องแล้วก็นะครับใช้งานกันยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆ สำหรับการชาร์จแบตครั้งแรกนะครับเพื่อนชาร์จเต็มเสร็จนะครับก็ดึงออกมาหนึ่งก้อนนะ ถ้าเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนซื้อชุดเริ่มต้นก็นะครับใส่ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็จะมีมาหนึ่งก้อนเหมือนกันนะครับโอเคนะฮะ ก็สังเกตนะครับก็ขั้วแบตอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับให้มันชนกับตัวเนี้ยนะครับก็ใส่ง่ายๆก็ใส่แบบนี้เลยใส่เข้าไปตรงๆแล้วดันให้มันดังกึกนะครับก็ลงล็อกแล้วก็ปิด นะตัวตัวปิดนี้เขาก็จะมีล็อกอยู่แล้วนะครับก็ปิดลงไปได้เลยนะครับในส่วนของการที่เราจะกางเครื่องออกนะครับจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับปีกหน้านะครับเรากางตรงออกไปเลยแบบนี้นะครับทั้งสองข้าง นะครับ นะไอตัวใบพัดไม่เป็นไรนะครับปล่อยมันไปเลยนะฮะไม่ไม่ซีเรียสแล้วก็ตัวปีกหลังนะครับเพื่อนๆอย่ากางออกนะมันจะหักนะครับเพื่อนๆต้องหมุนนะครับค่อยๆหมุน แบบนี้นะครับนี่ฮะหมุน หมุนปีกหลังออกมาแบบนี้ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับโอเคนะฮะ อุปกรณ์ประมาณนี้โอเคนะครับเครื่องเราก็กางประมาณนี้นะครับในส่วนของการเช็คแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับกดหนึ่งครั้ง นะครับแค่นั้นเองนะฮะ ถ้าการเปิดเครื่องนะครับกดหนึ่งครั้งแล้วก็กดแช่สามวินะครับเป็นการเปิดเครื่องเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับทีนี้ดูตัวเครื่องไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใช้งานรีโมททีนี้เพื่อนๆต้องโหลดตัวแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับเป็นตัวนี้นะแอป DJI Fly นะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับโอเคทีนี้เราโหลดมาแล้วเราก็เปิดแอป DJI Fly นะครับ ตัวรีโมทนะต่อมือถือเข้ากับรีโมทรีโมทจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆกางขึ้นนะครับนะฮะ ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่ครับหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาแล้วก็กาง เวลากางนะครับ แนะนำให้กางในแนวในแนวนี้นะครับ แล้วก็หันไปหาเครื่องเสมอนะครับ เวลาเครื่องโดรนเราบินอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ สมมุติโดรนอยู่นี้เราก็หันเวลาเล่นอย่างนี้ สัญญาณมันจะดีนะครับ อย่าไปใช้ในแนวตรงแบบนี้นะครับ เพราะว่าสัญญาณมันจะกระจายออกไปมากเกินไปนะครับนะฮะการกางที่ดีคือการกางในแนวนี้นะครับ แล้วก็หันตามเครื่องแบบนี้นะครับ โอเคนะฮะกางเสาขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว การต่อมือถือนะครับ เพราะมันไม่มีจอยเออมันไม่มีจอมาให้นะครับ แล้วก็ต้องต่อกับมือถือนะครับ ทีนี้เราเอาลงแบบนี้นะครับ ในส่วนของสายต่อมือถือนะครับ เป็นสายแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ มีมาให้นะ ตัวนี้พอร์ตตัวนี้จะเหมือนกัน แต่ว่ามันจะต่างแค่ Type C ตรงข้างล่าง แล้วก็จะเป็น Type ของ iPhone นะครับ โอเค เดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราเสียบไว้เลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็เสียบคาไว้ได้เลย ครับ ในกรณีของผมใช้ Android จะเป็น Type C นะครับ โอเคฮะ ก็เสียบไว้ นะครับ โอเค ทีนี้ อ่ะ เรา ถ้าของเพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะใช้มือถือที่อ่าเคสใหญ่ ในกรณีของผมเคสมันใหญ่ผมแล้วเครื่องจอมันใหญ่นะครับ ผมต้องถอดเคสออกเวลาที่จะใช้บินนะครับ ก็ถอดเคสออกก่อนนะครับ แบบนี้ นะครับ นี่ แอป ดี เจ ไอ Fly นะครับ ตรงนี้มาแล้วนะครับ ก็ ง่ายๆครับเพื่อนๆ ก็ดันตัวนี้เข้า ตรงนี้นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าถ้าเครื่องเครื่องมันใหญ่มากเพื่อนๆผมแนะนำอย่างนี้ฮะให้ดันตัวนี้ออกมาให้สุดเลย ทั้งสองข้างเลย นะครับ แล้วก็เสียบเจ้าตัว Type C เข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับเครื่องนิดนึงนะฮะ นี่ครับ เสียบ Type C เข้าไปก่อนเลย แบบนี้ ปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวเครื่องก็ง้างออกไปแบบนี้นะครับ ในในการจับเนี่ยให้เขี้ยวมันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เขี้ยวมันล็อกกับโทรศัพท์นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะแบบไม่สวยไม่อะไรนะครับ ก็ก็ให้เขี้ยวมันล็อกนะครับ แบบแบบนี้นะฮะ ก็เนี่ยครับ เขี้ยวล็อกเข้าไป ตัวนี้ก็เขี้ยวล็อกเข้าไปนะครับ แบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ ไม่ก็ไม่ต้องให้มันตรงมากก็ได้ไม่เป็นไร เพราะเครื่องโทรศัพท์บางคนมันไม่เท่ากันนะครับ ของผมเครื่องมันใหญ่นะครับ ก็อาจจะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เจ้าตัวจอยสติ๊กเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาตรงนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ให้เพื่อนๆเห็นด้วย มันมันแอบอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆก็แงะออกมา แบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็เอาจอยสติ๊กเนี่ย หมุนลงไปเลย แบบนี้ นะนะครับ เอาไว้บังคับนะครับ หมุนลงไปเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ ก็แงะออกมาครับ เนี่ยฮะ จอยเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เพื่อนๆก็เอาลงตรงนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็หมุน หมุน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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ โอเคนะฮะ จอยก็จะเรียบร้อย ทีนี้ก็จะประกอบนะครับ เพื่อที่เตรียมขึ้นบินนะครับ โอเคนะฮะ นี่ฮะ แน่นแล้วนะครับ ก็ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับ โอเคฮะ ก็ เปิดนะครับ เจ้าตัวรีโมท ตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มเปิดนะครับ นะฮะ แล้วก็ด้านบนจะมีปุ่ม Record นะครับ ถ่ายวิดีโอกดตรงนี้ ถ่ายรูปกดตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการปรับมุมกล้องนะครับ สูงขึ้นต่ำขึ้นลงขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการเปิดตัวเครื่องก่อนนะครับ ก็เครื่องขึ้นมานะครับ แล้วก็กดหนึ่งครั้ง แล้วก็กดค้างไว้สามวินะครับ ก็กดเหมือนกับกดสองครั้งนะครับ เดี๋ยวผมดูให้หนึ่งแล้วก็สามวิ โอเค เครื่องติดแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับ พอเครื่องติดแล้วเราก็มาที่รีโมทนะครับ จะให้มันเชื่อมต่อกันนะครับ ก็กดเหมือนกัน กดที่ตัวเปิดเครื่องหนึ่งครั้งแล้วก็กดสามวิ เป็นครั้งที่สองครับ อ่ะหนึ่ง อ่าสามวิเหมือนกันนะครับ เขาก็จะให้เสียงเหมือนกันนะครับ ทีนี้เจ้าตัวรีโมทกับเจ้าตัวเครื่องก็จะทำการจับคู่กัน นะครับ นะฮะ การเลือกบันทึกไฟล์นะครับ เราก็ใช้เป็นโอนภาพนะครับ โอเคนะฮะ อ่ามาแล้ว นะครับ โอเค ทีนี้ กล้องจากตัวโดรนก็จะมาด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ อันนี้คือเชื่อมต่อกันแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมบอกสถานะนิดนึงนะครับ ดาวเทียมจะต้องเป็นแปดดวงขึ้นไป ไม่งั้นไม่สามารถขึ้นบินได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันแจ้งว่ามีการต้องปรับเข็มทิศนะครับ ก็คือ calibrate เจ้าตัวเครื่องก่อน นะครับ ทีนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายเบื้องต้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไป calibrate แล้วก็นะครับเล่นกันนะครับ อันนี้ดาวเทียมมาแปดดวงละ แต่ว่าก็เดี๋ยวรอให้มันเกินก่อนนะครับ ทีนี้การตั้งค่าต่างๆ ก็จะเข้ามาตรงตัวนี้นะครับ ในส่วนตัวนี้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับความปลอดภัย แต่ค่า default ก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ไม่ต้องไปปรับอะไรมันมาก ก็ก็คือมันจะมีระดับความสูงนะครับนะแล้วก็การบินระยะไกลนะครับ ระยะทางให้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ปรับได้นะฮะ แล้วก็จะมีการควบคุมนะฮะ ก็จะมีเป็นแบบกิโลเมตร เป็นแบบเมตรนะครับนะแล้วก็จะมีการเลือกโหมดต่างๆนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปเล่นดูนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่ก็ยังไม่ต้องเซตอะไรมากก็ได้ครับ เข้ามาเซตแค่นะครับ การการ save ไปที่ memory แล้วก็ตัวอัตราการ save นะครับ จะเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า ไฟล์ที่เราต้องการนะครับ โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็รอนี่ สิบสอง ดวงแล้ว ทีนี้ในการ calibrate ตัวเครื่องเนี่ย เดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับ เพื่อนๆ บางทีเขาให้ calibrate เราก็ต้องเข้าไป calibrate กดตรงนี้เลย ถ้ามีอะไร error นะครับทำตามที่เขาแจ้งทันทีก่อน ก่อนขึ้นบินเสมอ กด calibrate ครับ นะเขาก็จะเขาก็จะแจ้งแล้ว ก็ทำตามที่เขาบอกไปเลยนะครับ ก็กดเริ่มนะครับเขาก็จะให้หมุนเครื่องทวนเข็มนาฬิกาครับ เพื่อนๆก็ทำตามนี้ไปเลยนะครับ นะ ดูที่จอเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวพอหมุนเสร็จเขาก็จะเนี่ยฮะเขาก็จะให้ตั้งเครื่องขึ้นนะครับ แบบนี้แล้วก็หมุนนะทำตามที่หน้าจอมือถือแจ้งเลยนะครับทำไปเรื่อยๆครับนะ โอเคนี่ครับ มันก็จะปรับแล้วแต่ทีนี้ผมอยู่ในร่มนะครับมันก็จะเขียนว่าปรับล้มเหลวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราขึ้นไปบินนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการปรับใหม่อีกครั้งนะครับตรงนี้เรายังไม่ปรับนะครับโอเคนะฮะทีนี้สถานะนะครับตัวสัญญาณเหมือนสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะ ก็จะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันก็จะขึ้นนะครับเป็นขีดนะครับลองดูแล้วก็จะมีปริมาณแบตเตอรี่นะครับในการใช้รวมถึงนะครับสัญญาณดาวเทียมตรงนี้นะครับที่เก็บ memory แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนะครับแผนที่ map ที่เราอยู่นะครับเป็นปุ่ม Home นะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่ามันตรงหรือเปล่านะครับแล้วก็เซตให้มันตรงก่อนนะครับในส่วนของการเล่นนะครับ ทีนี้จะมาดูโหมดการเล่นจะมีโหมด P นะครับนะแล้วก็โหมด S โหมด Sport ก็คือบินจะเร็วมากนะครับแนะนำเพื่อนๆมือใหม่ใช้โหมด C นะครับมันจะช้าหน่อยเพื่อนๆจะเล่นได้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปบินกันข้างบนแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูทุกโหมดแล้วก็จะสาธิตการบินด้วยนะครับแต่ละโหมดว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปบินกันครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เรานะครับเช็คอุปกรณ์เรียบร้อยชาร์จแบตแล้วก็ใส่แบตเรียบร้อยนะครับทีนี้เราประกอบนะครับกับรีโมทเสร็จเราเปิดเครื่องนะครับเตรียมจะขึ้นบินนะครับขั้นตอนก็คือเราสตาร์ทเครื่องตรงจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ปุ๊บกดสตาร์ททีหนึ่งนะครับแต่สิ่งสำคัญก่อนคือเราเลือกโหมดก่อนครับโหมด P โหมด S แล้วก็โหมด C โหมด C จะช้าสุดนะครับมือใหม่ใช้โหมดนี้นะครับแล้วก็โหมดโหมด P นะครับก็กลางๆนะครับสามารถที่จะนะครับใช้งานได้แล้วก็ส่วนโหมด S เนี่ยจะเร็วมากนะครับก็แนะนำใช้โหมด C กับโหมด P ไปก่อนนะครับช่วงแรกนะครับ สังเกตแบตเตอรี่นะครับนะฮะตรงนี้นะแล้วก็สัญญาณนะครับการเชื่อมต่อระหว่างรีโมทกับโทรศัพท์รวมถึง จี พี เอส นะครับสิบห้าดวงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเรานะครับเป็นปุ่มนะครับ Home นั่นเองนะครับก็คือ Return to Home เราก็กดดูได้ว่าเฮ้ยถูกต้องไหมตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็ โอเคนะครับตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาบินกันนะครับ ทีนี้พอเรากดสตาร์ทเครื่องปั๊บนะครับ ปุ๊บอ่ามันจะมี ก็คือกดค้างไว้นะครับแล้วมันเครื่องจะสตาร์ทแล้วก็ขึ้นบินในระยะที่พอดีกับนะครับขึ้นไปไม่สูงมากนะครับก็ระดับระดับตัวเรานะครับทีนี้ก่อนขึ้นบินผมจะแจ้งก่อนนะครับ ปุ่มตรงนี้ในการใช้งานนะครับสำคัญนะครับผมแจ้งก่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่ม Return to Home นะครับกดตัวนี้กลับมาที่เดิมแล้วก็ลงนะครับส่วนตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว Record Video นะครับตัวนี้เป็นถ่ายภาพนิ่งนะส่วนตัวนี้เป็นมุมมองก้มเงยของตัวโดรนนะครับให้สูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับทีนี้โอเคในการบินเพื่อถ่ายนะครับก็จะมีสามแบบนะครับอ่ะเดี๋ยวให้มาดูหนึ่งคือภาพนิ่งนะครับสองคือวิดีโอสามคือ Quick นะครับโหมด Quick นี่เดี๋ยวเราต้องขึ้นก่อนนะครับมันก็จะถึงจะสามารถใช้ได้ก็คือเป็นการถ่าย auto นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละโหมดสำหรับโหมด Quick นะครับเดี๋ยวเรามาดูการขึ้นกันเลยนะครับผม โอเคนะครับทีนี้เราก็จะขึ้นบินกันนะครับโดยที่เรานะครับตัวนี้โดรนนะครับนะตัวนี้เราก็กดสตาร์ทเครื่องอย่างที่ผมแจ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องปั๊บ แล้วเรากดตัวนี้ค้างไว้นะครับอย่างที่บอกนะตัวนี้นะครับ อ่า โดรนก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ นะฮะ ตรงกล้องก็จะเห็นนะครับ เห็นไหมฮะ
เห็นครับ
อ่า ตรงกล้องนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มบังคับนะครับ เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวานะครับ เหมือนกับตัว จอยสติ๊กเลยนะครับ นี่นะฮะ เราก็เดินเดินหน้าถอยหลังนะครับ เหมือนจอยสติ๊กเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ แสงอาจจะไม่ ไม่นี่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวจะมีรูปหลังจากที่ test แล้วให้ดูด้วย นะครับ อ่า นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Quick Mode กันนิดนึงนะครับ อ่านะครับ ทีนี้หลังจากขึ้นบินเราจะมีแบบถ่ายรูปภาพนิ่งนะครับ ถ่ายวิดีโอถูกไหมฮะ แล้วเราก็จะมีนะครับตรงนี้นะ ก็คือเป็นโหมด Quick Shot นะครับ ตัวนี้นะครับ Quick Shot นะฮะเนี่ยเราเลือกก่อนเลยนะครับ เลือก Quick Shot เขาก็จะมีแบบ Dronie นะครับ ก็เนี่ยก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือถอยหลังไป Rocket นะครับ แล้วก็ Cycle นะครับ แล้วก็วนเหมือนก้นหอยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองไปทีละโหมดเลยนะครับ เริ่มจาก Dronie ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดรนกันเลย โอเค เพื่อนๆ ตรงนี้เวลาที่เราจะใช้ Dronie นะครับ เราต้องเลือกก่อนนะครับ ว่าให้เขานะครับเนี่ยเรา mark mark คนแล้วเห็นไหมครับ สีเขียวๆนะครับ เลือกโหมด Dronie แล้วเลือกโหมดเขียวๆไว้นะครับนี่นะฮะไปแล้วนะครับ นี่คือโหมด Dronie นะครับ เครื่องก็จะทำการนะครับ ล็อกแล้วก็ถ่ายอัตโนมัตินะ แล้วก็จะค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะนะครับ พอเขาถ่ายของเขาเสร็จ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาจุดเดิมเองนะครับ โดยอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตัวนี้นะ มาแล้วนะครับ มาแล้ว กลับมาแล้วนะครับ เขาก็จะมาแบบเร็วแล้วเขาก็จะมาเบรกต่อหน้าอย่างนี้นะฮะ ต่อไปเราจะมาโหมด Rocket กันนิดหนึ่งนะครับ เราก็ต้องเลือกวัตถุเหมือนเดิมนะ อย่างที่บอกนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วเรากดสตาร์ทครับ มันรีบไป
อืม
มันรีบกลับมาเลย
Yeah.
กลัวทิ้งมัน โหมดต่อไปจะเป็นโหมด cycle นะครับ ก็จะหมุนวนรอบตัวเรานะครับ นี่นะฮะเขาก็วนมาจอดที่จุดเดิมนะครับ โหมดสุดท้ายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นโหมด ทีนี้เวลาเราเลิกเล่นใช่ไหมครับ เราจะเอาเครื่องลงถูกไหมฮะ เราก็บังคับมันนะครับ บังคับมันเข้ามานะครับ ก็คือขึ้นลงซ้ายขวานี่แหละครับ นะฮะเพื่อนๆก็ลองบังคับดูนะครับเนี่ยครับ นะฮะก็ให้โดรนมันมุ่งกลับมานะครับ หรือกด Return to Home ตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าบินแรกๆ ไม่ต้องไปใช้ Return to Home บ่อยครับ พยายามบินด้วยตัวเองอะครับ ค่อยๆนะครับ เราก็ค่อยๆลองดูนะครับ ไม่ยากครับเพื่อนๆนะฮะ เหมือนเรียกมันกลับมานั่นเองนะครับ เนี่ยฮะก็บังคับบังคับไปนะฮะ นี่ฮะมาแล้ว โอเค ก็ให้เขากลับมาแบบนี้นะครับ คือตัวจอยสติ๊กเนี่ยเวลาเราสัมผัสเบาๆเนี่ยเขาก็จะเบามากเลยนะครับ อันนี้ก็ดีมากนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ลองบังคับดูนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูที่เครื่องนะครับ นะฮะก็ค่อยๆบังคับนะครับ ค่อยๆบังคับมานะ เพื่อนๆช้าๆนะครับ
เอา landing หน่อย
landing นะครับนี่ครับก็ค่อยๆค่อยๆเข้ามานะครับ ค่อยๆ ถ้ามาใกล้ตัวเราแล้วก็กดช้าๆนะครับ นี่ครับต้องบังคับช้าๆนะครับ เครื่องมันก็จะนิ่งพอสมควรนะครับ โอเคนะ เราก็ค่อยๆกดลงแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ลงบนโต๊ะนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ฮะ ดูนะฮะ นี่ฮะ ค่อยๆนะเพื่อนๆนี่ครับ
โอ้
เรียบร้อยครับ
เจ๋วอ่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้น เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการรีวิวนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Gunshots clear the block, the fun stops. Snitches.